สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับมื้อนี้เดินทางนะครับมาหาปู่ที่ทุกคนรอคอย นะครับงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะครับชุด สาม ตัวแนม นะครับสอง สาม สอง นะครับอ่าถ้าตัดกันมา สาม สอง อยู่ท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าชุดที่ปูจับคู่ให้บ่เขานะครับผม มีเขามีหลุดได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับเอามาหอดมาถึงแล้วนะครับผมเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน นะครับจะพามารับชมรับฟังนำกันนะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับผม อ่า อากาศนะครับร้อนกลับมาแล้วนะพี่น้องอากาศร้อนแล้วท่านผู้ชมครับหลังจากเย็นอยู่ สองสามมื้อ นะครับบานนี้ก็จะมีตาฮ้อนแล้วนะครับเนาะ นะครับใกล้จะเทศกาลสงกรานต์แล้วท่านผู้ชม นะครับเอา นะครับเข้าไปชมเข้าไปฟังนำกันนะครับผม
เงียบเดียว
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพร
บุญแล้วหรอปปู
แล้วเมื่อวานเมื่อก่อน
วันที่สิบเก้ายี่สิบปปู
ที่สิบเก้ายี่สิบ
ครับ
สิบเก้า
บ่ได้แวะมา
ยี่สิบเทศ
มีสอยดาวยุ่นมาปู
มีอยู่
บ่ได้แวะมาท่านผู้ชม
ซอย
งวดที่ผ่านมานะครับผม มาชุดสามตัวแนมท่านผู้ชมนี่ แต่ปูบริจับสองตัวให้หมดท่านผู้ชม สองสามสอง นะปูบริจับให้ได้ท่านผู้ชมเด้อสามสอง นะครับชุดที่ปูให้นี่บ่เข้า นะครับมาแต่ชุดสามตัวแนมถ้าเข้าไปหาลอตเตอรี่นี่คือเบาเท่าบอกท่านผู้ชมชุดนี้นะครับหาผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมเผื่อมาเลขท้ายสามตัวหรือสองตัวกับมาสามสองเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นชุดสามตัวแนม นะครับให้หาหยิบจับลอตเตอรี่ เอาเอาไหมนะปูนะ
เอาไหม
ครับผม
ตั้งไม่หรอก
หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หาได้โชค ใส่สงกรานต์นะปู
โอ้ยทั้งร้อนทั้งหนาว
สงกรานต์แล้วก็ได้โชคอีก อะไรกับปู
เป็นทั้งร้อนทั้งหนาวสนุกว่ะ
อ่าทั้งห่อนทั้งหนาวพี่น้อง
อากาศมันเป็น
อากาศกลับมาเย็นอยู่สองสามมื้อ ก็จะมีแต่ห่อนละปูบานนี้บ่มีหนาวแล้วละ
ร้อนไปนะ
เริ่มห่อนแล้วมื้อนี้ อืม
ร้อนไปนะ
เริ่มห่อนแล้วท่านผู้ชม แต่กระลมวีวีลมเย็นอยู่
โหดีที่เล็กลงนั่นเนาะ
อ่า
จับบ่ถือ
จับบ่ถูกปู ธรรมดาปูจะจับเลขท้ายมาให้นะพี่น้องแต่ว่าขาจับมาหลายมันก็จะหลาย
หลาย
อ่า เอาไหมนะครับผม อ่าชุดสามตัวแนมท่านผู้ชมผู้ใดมักนี่ก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อก็จะหลายคู่แน่ ทั้งหมดจะประมาณเก้าเก้าหางนะครับชุดสามตัว เป็นสามตัวแนม
โอ้ยหมดแดงก็เนาะ วันที่หนึ่งเมษาติบัดนี้
ครับ
หนึ่งเมยอ
หกแปดปู
หกแปด
ครับ
อื
ปู
ม
ปูศูนย์ห้าธรรมชม อืม
อืม ออก ห้า
ห้าหกสามปู
หกสามเนาะเนาะ
อ่า นี่ครับ สูตรตัวแนมเบาเท่ากะจำสูตรน้ำปูได้ หลักร้อยเพิ่มหนึ่ง หลักสิบเพิ่มหนึ่ง หลักหน่วยเพิ่มสอง อ่า หกเจ็ดห้า เจ็ดแปดเจ็ดบปู
อืม อืมคือเบิ่นเก่าๆเนาะ
แปดเก้าเก้า
คือ เก้าเก้าคือขุดก่อนบ่
เก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสาม อันนี้เป็นชุดสามตัวแนมพี่น้อง ถ้าห้ามักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเลขท้ายสามตัว
นี่ก็อีแล้วไปหลายเนาะบุญ
ครับ
เวียดเนาะ
ครับ อ่าก็จะลงท้ายด้วยห้าหกสาม อ่าท่านผู้ชม นี่ครับก็จะลงท้ายด้วยห้าหกสามคือเก่า อืม สูตรสี่ทิศ
เขาหาก็บ่ติดมาดูสิเนาะบ้าน
ได้ครับปู
เขาหาคือบ่ติดมาทุกรอบเนาะสนว่า
เก้าหาติดมาทุกรอบสูตรสี่ทิศ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อันนี้สูตรสี่ทิศสี่คู่ท่านผู้ชม ผู้ใดมักกับสามเจ็ด
ชอบตัวไหน
แปดสี่เก้าห้าหกศูนย์
ชอบตัวไหนก็จัดไป
อ่า
สี่คู่นี่บ่ว่าดิ
บานนี้ก็สี่ตัววินบ่ปู
สี่ตัววิน มันมันเขา
เขาเขาตั้งเจ็ดจังไหนปู
เอาบวกนี่ดิ
บวกสี่บ่ครับเอาหลักหน่วยบวกสี่
เออ เอาเนี่ยมันเขานี่เนาะ
บางนั้นมาเขาไอชุด
เขาชุดสองมีสองนี่เนาะ
ชุดเอชุดเว้นนี่ปูเขาต้องเว้น
ชุด ชุดเว้นที่ว่าง
ครับนะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง อันนี้ก็เจ็ด
เออ
แปด เก้า
เอออันนี้บ่เว้นนี่มันชุดดีอาจก่อนบ่เว้นคือกับกับเว้นก็มีเอาลงคือกัน
ศูนย์ บ่เว้นบ่ปูอ่า บาดลงอัตรานี้ก็ได้ปูจังบ่หลาย อ่า เอฟ ซี มัน
นี่
อ่า
อันอันนี้ไม่เว้น
ครับอันนี้ละปู ชุดวิน เขียนให้เป็นนะครับปู
วิน วิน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 
เอาชุดนี้ละอ่าถ้าหลายชุดหลายๆเพิ่งก็จะวินนี่ปู
วินนั่นแหล้ววินแอนเต้เลยแหละ
ถ้าผู้ใดอ่ามักเว้นกับเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าปูเอาสูตรบ่เว้นเจ็ดแปดเก้าศูนย์ถ้าผู้ใดมักอีกศูนย์หนึ่งกับเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งมันบ่ปู
เออ อืม
อ่าเอาปูจับคู่ให้บาทนี่
อืม กันกันมันเวียนมันก็จะติดหนึ่ง
ครับ
อืม อันนี้ ศูนย์หนึ่งก็ติดนี่เก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสามนี่ก็ติดคือกันศูนย์นี่ นี่เนาะมันติดศูนย์เนาะ
ครับ
แปดเจ็ด เจ็ดแปดเนี่ยมันมานี่เลย
ครับ ตัวยังไงปู
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดปูว่า
กลับเอาเนาะอืม
ครับ
เก้าศูนย์
ครับ
สามเจ็ดส่วน
ครับ
สี่เก้า
ครับ
ห้าหนึ่ง
ครับ
ห้าหนึ่งมันมากแต่มันอยู่ในนี้ ห้าหนึ่ง สองห้า
ครับ
เจ็ดห้านี่เป็นยังไงเลขเจ็ดแปดเจ็ด ลองมึงเนาะ
ครับ
ลองมึง เจ็ดห้าเลขมันเรียนเจ็ดเด้ ศูนย์ เก้าศูนย์เนาะ ศูนย์หนึ่ง
ครับ
มาเทียบว่าศูนย์หนึ่ง มันใครมาที่ศูนย์หนึ่ง
เอา จังให้ปูเน้นให้ได้ท่านผู้ชมเด้อ
แต่ว่ามันเกิดดิ
ครับผม
เน้นที่บ้านนี้
สามตัวปูชุดสามตัว
เอาสามตัวก่อนเนาะ
ครับ
สามตัว เจ็ดแปดเจ็ด สองสามเจ็ด สามสี่เก้า ละสิไล่อืม
ครับ
ทีนี้มันก็หลายละอืม ลงคาถาก่อน รวย เลขหกสามหกกับมันนี้มันดังครับ
ครับ
หกสามแปดสามเนาะ
เอา ครับผม ให้ปูเน้นให้ท่านผู้ชม นะครับ ตัวใดปู
เอา ตัวละสามตัวนี่เนาะ
ครับ
เก้าศูนย์หนึ่ง
เอาปูว่าเก้าศูนย์หนึ่งอีกครั้งท่านผู้ชม
วานติดอยู่
ครับ
บาทนี้ก็วงติ
ครับ
วงคิดว่า เจ็ดแปด
ปูมักเจ็ดแปดท่านผู้ชม นะครับ
สามเจ็ด
เจ็ดแปดสามเจ็ด
สี่เก้า
ครับ สี่เก้าจะไม่อีกบ่ปู
มา อืม ช่วงนี้ก็มากเกินนะแต่มันจะมาตัวใดตัวละ
ครับ
วงตัวนี้ละมัน
สามตัวได้ปูบัตรเนี่ย
สามตัวกันนี่เด้
เจ็ดแปดเจ็ด
อืม
สองสามเจ็ด
อืม ก็มักศูนย์หนึ่งอยู่ดิปู่
มักบ่ปู มัก
ที่เขาเอาตัวนี้ละ
มักกระวงเลยปู
หืม
มักกระวงให้เพิ่นเลยปู
ว่องไงก็เจ้าบ่ให้ก็เจ้าสลับเอาเนาะ
<laughs> ครับผม
ศูนย์หนึ่ง
พอสองตัวปูมีจับอยู่เก้าศูนย์กับศูนย์หนึ่ง
หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง อืม
เอา
ตัวอันมีอยู่นี่เขามาอยู่นี่
นะพาผู้บนมักสามตัวไปหาลอตเตอรี่
อืม
เอาบาทนี่
โอเค
ท่านผู้ชม <laughs>
<laughs>
แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับปู่ศูนย์ห้าปู่ที่ทุกคนรอคอยท่านผู้ชม นะครับหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้อง นับชุดสามตัวนี่ นะปูบริจับให้แค่หนึ่งสาม กับเก่าเก่าได้อพี่น้องเด้อปูบริตัดมาให้แค่หนึ่งหนึ่งสามกับเก้าเก้าผู้ใดมักกะ ติดไว้หรือผู้ใดมักเนี่ยนี่ครับชุดสามตัวแนม หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้นะครับท่านผู้ชมสองตัวนะครับ สูตรสี่ทิศสามเจ็ดแปดสี่หกศูนย์เก้าห้านะครับนี่สูตรสี่ทิศ สูตรสี่ตัววินเจ็ดแปด เก้าศูนย์นะครับผู้ใดมักแค่มักสูตรนั่นก็จับวินเอา เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์จับวินเอาท่านผู้ชมแต่เอาปูจับสองตัวมาให้จากสูตรนี้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ สามเจ็ดสี่เก้า ห้าหนึ่งสองห้า เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง นะปูวงกลมให้ที่เจ็ดแปด สามเจ็ดและก็สี่เก้าท่านผู้ชม นะครับชุดสามตัวปูจับออกมาให้เจ็ดแปดเจ็ด สองสามเจ็ด สามสี่เก้า เก้าศูนย์หนึ่ง นะปูวงกลมตัวที่ปูมักตัวที่ปูเน้นให้เจ็ดแปดเจ็ด สองสามเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งท่านผู้ชม นะครับชุดสามตัวบ้าวเถาย่ำมาไปหาลอตเตอรี่ไว้ได้นะครับงวดที่แล้วนะครับชุดสามตัวถ้าเอาไปหาลอตเตอรี่สองสามสองเนี่ยก็จะได้รางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับสามสองมาเลขท้ายสองตัวท่านผู้ชม ในชุดนี้นี่ครับหรือผู้ใดมักน้อยๆเอาแค่ชุดที่ปูวงกลมให้ได้พี่น้องเด้อ นะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชม นะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู นะครับให้โชคให้มัน นะครับให้ร่ำให้รวยเด
เจริญเจริญ
้อ ครับสาธุ
โชคมานโชคมานไป
พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
<laughs>